เฮ้ย โอเคนะครับผมก็สวัสดีโยโย่กันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่ช่องพาเด็กวันนะ วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากเลยนะครับผมก็คือ ตอนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ที่ผมแจ้งโปรไปสองคลิปอะติ้งขึ้นมาโอเค คือละโอเคนะครับผมงานจะทำคลิปนะครับขอบคุณที่ร่วมสนุกในการ ไอ้ที่เป็นวันที่ดีมากวันที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่เลย ท่านผู้ชมได้กันหรือยัง นี่ดูให้ โบโบที โบป่ะ เจอทันที นี่ไง ไอ้นั่นอะไรอ่ะ สุ่มกันหนึ่งอันใช้ความเกลือ โอเคไม่เกลือแล้วสีขาว สุ่มไปหนึ่งครั้ง สีม่วง โอ้ ห้าเจ็ดเก้าโบ เปิดต่อนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยได้เฉย เฮ้ย เฮ้ย พอเสร็จแล้วโอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่ต้องไปเปิดเลยละกันนะ ทำไมทำไมมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ แค่หาทองขึ้นมาเลย สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเอาไว้รีวิวในวันหน้านะครับขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ ติ้งติ้งติ้งโอเคนะครับ ก็ลาจากไปด้วยกันจบคลิปแบบนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
Didn't take very long after meeting you for me to make a move. Less than a week.